ต้นมะละกอ โอ้ย ยันเจ้าของตกตายไปก่อน โอ้ บ่มีคนกิน เอาหน่วยหนึ่งกันไม่ได้เสียใจ มาชม สวนนะคะ เงา เดี๋ยวนี้ มามาอย่างดอก มาเบิง มาดู สวน เอาให้จังไดสิไปได้ปะเนี่ยโอ้ย อันที่ว่าโอ้ยนี่คือ ดินติดเกือบ ไปไม่ได้ นี่คือต้นพันธุ์ต้นแรกของ ทองอุไร ต้นพันธุ์ต้นแรกแล้วก็ ก็เอาในมันไป ในไปวานมาดิ วาย ว่าสิมาเบิ่งอัน ดอกผักหวานมานี่ สงสัยเมื่อวานนี้ เจ้าของเถียงก็เก็บไปแล้ว เจ้าของ ว่าสิพามาเบิ่งต้นผักหวาน ปุระหักหมด มีแต่นี่นี่นี่ดอกมัน ดอกมันเด้อ ว่าสิไม่ ลักผักหวานนั่นแหละ เจ้าของมันเลยมาเก็บแล้วนี่เบิ่งอากาศแล้ว โอ้ยหามึงคนอยู่นี่ติ โอ้ย ว่าสิถ่ายคลิปเนี่ยวะ มาเมื่อไหร่คะ
มาแต่เช้าครับ
เอาเตี๋ย ว่าสิมาเบิ่งกัน ดอกผักหวานมื้อนั้นมันหลายเลยเพิ่นมาเก็บเอาหวาน มาเบิ่งซื่อๆนี่ยางลองซื้อ หาเลาะ ทายหน่อไม้ ถือมีดพร้อมจะไปหาต้นนั้นเขี้ยหมาน้อย คณะนั้นยึดหลังปุ่นละเดี๋ยว ขอสำรวจเชี่ยหมาหน่อยกัน สิย่างโอ เพิ่นปลูกอีหยังวะเพิ่นจังให้มันไปนั่นเนี่ย เพิ่นไล่น้ำไปใส่ เฮ็ดพวกตาบแถวนี้ออกว่าว่าย่ำนั่น โอ้นี่ต้นผักหวานต้นนี่แม่ โอ้นี่ป้าผักหวานมันสมเพราะมันมาโหด โอ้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 มันเอาล้อยางเป็น สัญลักษณ์ต้นผักหวานมันตัวนี้ โอ้สมเพราะมันไหลมาทางนี้อ๋อ นี่นี่นี่มันเริ่มจะปลูก อันนี้ก็คือ นางรองคืออะไรวะ กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ อ้อมแขน ที่มานี่ว่ามันอย่างเดียว มาดูหน่อไม้ พามาหาหน่อไม้ ว่านนี้มีคนมาขุดแล้วตอนนี้เบิ่งอาการ คนมาขุดแล้ว หอยก็บ่ได้เก็บดอก ฮึฮึ ฮึ เอาละพุ่น งูพี่น้อง งูสิง คลิปนี้จะยาว บ่มีบ่หา ต้นนี้ละ แหนงปุ่นแหนงน้อยก็มี ยังบ่เก็บเอา เศร้าอยากละ